มาเก็บผักซอยสาวแม่ฮ้าง เบิ่งผักงามงามนี่ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ ผัก เก็บผักไว้ก่อนเด้อ เก็บผักไว้ไปฝากน้า สิแก่เบิดละ กินบ่ทัน อวบ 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 อวบอัน ดูนี่ งามคักขนาดเลย <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ หักดังเปาะเปาะ พาไปเบิ่งสวนหลังบ้าน อันนี้เป็นคะน้าเด้อ คะน้า พอดีกิน กินได้ทุกใบนะจ๊ะ คะน้า ยังบ่ใหญ่ปานใด แต่เก็บกินโลด เดี๋ยวมันสิกินบ่ทันเนาะ ผักปลอดสารนะคะ หักดังเปาะเปาะ บ่ต้องล้างก็กินได้เลยเด้นี่ จั่งซี้ก็กิน <laughs> กินโชว์เลย เก็บกินคาสวนเลย เดี๋ยวเอาต้นที่มันใหญ่กินก่อน เดี๋ยวมันสิกินบ่ทันเนาะ พิลึกพิลือ ซูนแฮงก็บ่ได้ มันกรอบ เก็บไปผัดกิน นี่ หักดังเปราะเปราะเลย <laughs> เอามาแปลงนี้นะ แปลงนี้จักหน่อย มาเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเด้อ บ่ได้ส่งไปให้ มันไกล เดี๋ยวมันสิเน่า ผักปลอดสาร จ้า ส่ำนี้พอเนาะ กินส่ำนี้พอ เบิ่ง สิแก่เบิดละ โอ้ย กินนำก็บ่ทัน แก่แล้ว อันนี้แก่แล้ว แก่แล้ว แก่เลย แก่แล้วแก่เลย เหมือนสาวแม่ฮ้างเลย โอเคเนาะ ส่ำนี้พอหอมปากหอมคอ มาเด้อ มากินผักกับสาวแม่ฮ้างเด้อ แค่นี้ล่ะ บ๊ายบาย